เป็นไงบ้างครับลูกค้าครับ
มาเร็วฮะเบา
เบาความรู้สึกก่อนใส่หลังใส่นี่ต่างกันเยอะไหมฮะ
เจอ
เยอะเลยใช่ไหมครับ โอเคครับผมและตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ร้าน GT7 Motor ครับผมตอนนี้เนี่ยผมมารีวิวนะครับตัว แอร์โฟร์ซิ่ง แล้วก็ตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับลูกค้าเนี่ยวันนี้ลูกค้ามาติดตั้งในรุ่นของตัว โตโยต้า ไฮลัค วีโก้ D4D เครื่อง 3,000 นะครับผมวันนี้ลูกค้าติดตั้ง แอร์โฟร์ซิ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็กำลังจะติดตั้งตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ ทีนี้เล่าให้ฟังนิดนึงครับสำหรับตัว แอร์โฟร์ซิ่ง และกล่องคันเร่งไฟฟ้าที่ลูกค้ามาติดตั้งก็คือว่าช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของรถอืดรอรอบได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะตัว แอร์โฟร์ซิ่ง นะครับผมใส่ตัวเดียวนะครับใส่ตัวเดียวเนี่ยแก้ปัญหารถอืดรอรอบได้เห็นผลทันทีแน่นอนนะครับส่วนตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้าตรงนี้ที่ลูกค้ากำลังจะติดตั้งเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับรวมทั้งหมด 6 ฟังก์ชันนะครับและในแต่ละฟังก์ชันเนี่ยก็มีลูกเล่นที่หลากหลายนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกันว่าทั้งตัว แอร์โฟร์ซิ่ง และคันเร่งไฟฟ้าติดตั้งยังไงแล้วก็ใช้งานกันยังไงครับเดี๋ยวไปดูกันครับ และสำหรับตัว แอร์โฟร์ซิ่ง นะฮะสำหรับรุ่นนี้เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับติดตั้งให้กับลูกค้านะครับก็ สังเกตนะครับปลั๊กตัวนี้จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับผมไม่ต้องตัดต่อสายไฟเลยเพียงแค่เราเนี่ยดึงตัวปลั๊กเซ็นเซอร์กรองอากาศตัวเดิมออกนะครับแล้วก็เอาตัวของเราเนี่ยไปเสียบต่อพ่วงด้วยนะครับคั่นไว้ระหว่างกันแค่นี้เองครับก็เรียบร้อยนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับพอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าลูกค้าทดสอบแล้วเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับ นี่ครับทางร้านเรากำลังจะติดตั้งตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้าให้กับลูกค้านะครับผมซึ่งตอนนี้ ผมให้ดูแพ็กเกจเบื้องต้นนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าแพ็กเกจค่อนข้างสวยงามนะครับผมแล้วก็ด้านในนะครับผมรีวิวนิดนึง มันจะมีเรื่องของคู่มือการใช้งานอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าคนไหนนะครับได้ไปไม่ต้องกลัวใช้งานไม่ได้นะครับผมนอกจากคู่มือตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังมีคลิปแนะนำวิธีการใช้งานทุกขั้นตอนอย่างละเอียดด้วยนะครับผมตอนนี้เรากำลังติดตั้งนะครับลองไปดูกันครับ
กุญแจเสร็จแล้วก็เซตค่าขาคันเร่งก่อน
ติดตั้งให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกค้าที่ลอง test เองแล้วจะเป็นยังไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับลูกค้าครับ
มาเร็วฮะเบา
เบาความรู้สึกผ่อนสายหลังสายนี่ต่างกันเยอะไหมฮะ
เจอ
เยอะเลยใช่ไหมครับอันนี้เห็นพี่เขาปรับไว้ให้อยู่ที่ระดับ 5
เบอร์ 5
นะครับซึ่งอันนี้ลองดูแล้วค่อนข้างที่จะชอบเบอร์นี้เป็นพิเศษใช่ไหมฮะ
ก็ โอเคปานนี้แหละพอแล้วแก่แล้ว
โอเค นะ โอเคก็ถ้าเกิดว่าอยากจะปรับเพิ่มปรับลดก็สามารถทำตามที่ทางพี่เขาแนะนำได้เลยนะครับผมโอเคครับ
<laughs> ครับครับ เร็วเบา
ครับผมโอเคเอางี้ผม
มาเร็วเร็ว
ถ้าสมมุติว่าให้คะแนนเต็ม10พี่ให้คะแนนสักเท่าไหร่ดีครับ
9ครับ
ให้9เลยนะครับ
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
ยังไงก็เดินทางปลอดภัยครับพี่
ครับครับ
ครับผม นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับตัว แอร์โฟร์ซิ่ง หรือกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับก็ติดต่อมาทางเพจได้เลยนะครับผมและที่สำคัญเลยสินค้าของเราทุกตัวนะครับเน้นย้ำเลยครับว่าเราผลิตได้มาตรฐานแล้วก็มีการรับประกันสินค้า1ปีเต็มนะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาสามารถติดต่อมาที่ช็อปหรือทางเพจได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วคลิปหน้าจะมารีวิวรุ่นไหนยังไงเพิ่มเติมเดี๋ยวมาติดตามกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ